สวัสดีครับ พบกับผมรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดครับ เช่นเคยภาพนี้เห็นจนชินตาครับ ผมพาครอบครัวนะครับ พ่อแม่ลูกนะครับ มาที่วัดเกตุมดีศรีวราราม อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร ไม่ไกลจากกรุงเทพ หรือว่าผมมาบ่อยก็ไม่รู้นะ <laughs> ผมว่าขับรถแป๊บเดียว นะครับ ก็ เข้ามาจุดธูปจุดเทียนไหว้พระ นะครับทำบุญนี่ตรงนี้เขามีทำบุญถวายกฐินด้วยนะฮะงานกฐินวันที่ 19 พฤศจิกายน วันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ 2566 นี้แหละครับ อีกไม่กี่เดือนนี่แหละ นะครับ ก็ พอมาถึงนะครับทำบุญชื่นใจ ผมและครอบครัวลูกก็อารมณ์ดี <laughs> สำคัญนะ ลูกอารมณ์ดีเนี่ยเราก็อารมณ์ดีไปด้วย <laughs> สบายใจไปด้วยนะครับ สักครู่ฝน ลมเริ่มมาครับ เราจุดธูปลมเริ่มมาครับ บูว่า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 โห ขนลุกเลยนะครับ อันนี้ก็ฝนครับ ลมมาสักพักฝนก็ตกลงมานะครับ ตกลงมาก็เนี่ยบรรยากาศฝนตกแบบนี้แหละครับ บรรยากาศบริเวณพระบรมธาตุเกตุมวดีฝนตกลงมาครับ นี่บรรยากาศแบบนี้ครับ ฟังเสียงฝนตก ได้บรรยากาศธรรมชาติจริงๆไปแล้ว นะครับ ผมก็พากันมา ขอพร ตรงนี้ผมก็ชื่นใจมากนะครับ เพราะว่ามีนะครับ พระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ ประดิษฐาน หลายองค์ด้วยกันนะครับ ผมจะเริ่มต้นจาก พระพุทธชินราชนะครับองค์นี้เพิ่งมาโอ้ชื่นใจได้มากราบครับ พระพุทธเมตตานะครับประดิษฐานตรงนี้ถึง4พระองค์โอ้ยสีทองงดงาม ชื่นใจมากๆนะครับแล้วก็ยังมีนี่ฮะองค์สีทองที่ท่านเห็นระยิบระยับยาวไปเยอะไป เยอะนะครับพุทธบารมีเรืองฤทธิ์ก็คือพระพุทธสิหิงค์หน้าตัก20นิ้ว เหมาะสำหรับ นี่ครับประดิษฐานตามวัดต่างๆนะครับอันนี้ผมเข้าใจเองนะว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระภาวนาวิสุทธิคุณด็อกเตอร์นะครับหลวงพ่อท่านเจ้าวาดแห่งวัดเกตุมนะครับท่านก็ คงจะทำบุญถวายไปทั่วแหละครับ หลวงพ่อใจดีหลวงพ่อชอบทำบุญครับแล้วก็ ผมมาผมก็ปัจจัยหยอดตู้ร่วมบุญกับหลวงพ่อทุกประการครับ หลวงพ่อทำอะไรผมก็ร่วมไปด้วย <laughs> ง่ายๆแบบนี้ นะครับแล้วก็ ชื่นใจไหว้พระนั่งสมาธินะครับหลังจากฝนตกไปเรียบร้อยก็ชื่นฉ่ำใจตรงนี้ครับ ต้องบอกว่าพุทธบารมีเมตตาเป็นสิ่งมงคลมากๆนั่งสมาธินะครับคุณภริยาผมก็นั่งสมาธินั่งเก้าอี้นั่นแหละง่ายๆนะครับ มือขวาทับมือซ้ายตั้งกายให้ตรงครับแล้วก็ภาวนานะครับสัมมาอรหังครับ แล้วก็อรหังอรหังไปนะครับ ลูกก็เล่นไป ลูกก็ชินกับพ่อแม่ชอบหลับตา <laughs> เล่นไป นะครับผมก็มานั่งอีกมุมหนึ่งนะครับ มานั่งอีกมุมหนึ่งนะครับชื่นใจจิตเป็นสมาธิง่าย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 นะครับ จิตใจเป็นสมาธิลงที่สะดือเป๊ะปิ้งเย็นชื่นฉ่ำใจลมพัดเย็นสบายเย็นสบายนะครับนี่แหละครับ พุทธบารมีเรืองฤทธิ์ที่นี่มงคลมหาสถานเกตุมมงคลมหาสถาน ครับผม นำภาพมาฝาก เป็นเครื่อง เตือนสติเตือนใจนะครับเพลินไปกับบุญกุศลที่นี่วัดเกตุมนะครับแล้วก็เชิญชวนทุกท่านแวะมาทำบุญไหว้พระ นะครับนั่งชิวๆนั่งสมาธิก็ได้แป๊บเดียว3นาที5นาทีครู่หนึ่งได้บุญมากมายครับ รายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดทำแบบนี้เป็นประจำ นะครับผมก็มาอธิษฐานบุญบารมี นะครับเกิดปาฏิหาริย์มากมายนะครับผมจึง พาครอบครัวมาบ่อยๆครับจะไปเที่ยวไหนเริ่มต้นจากที่นี่ก่อน มากึ่งกลาง <laughs> มาสวรรค์ก่อนเกตุมดีมงคลมหาสถาน และจะไปไหนก็ไปได้ ครับวันนี้ มีความสุขมากๆนะครับคลิปนี้อาจจะมีประโยชน์กับท่านมาก บ้างไม่มากก็น้อยนะครับหลายท่านมาทักมา ทักผม คุณบิ๊กแอ๊ดใช่ไหมโอ้ดีใจครับดีใจหลายท่านทุกอาทิตย์แทบว่าได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรายการนะครับขอความโชคดี จงเกิดกับทุกท่านตลอดไปวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ